เดินขึ้นมาเลยครับ ไม่เสียเวลา ไปต่อต่อ ครับ ต่อนะครับ โอ้ข้างในก็จะเป็น นะครับ รูปถ่ายของพระนะครับ นี่ครับ นี่จะเป็นน่าจะเป็นพระอาจารย์ที่ ดูแลในวัดนี้อยู่นะครับ ไปครับ นี่น่าจะเป็น เก่าแล้วละ มาดูนะครับ นี่ ปึ๊บ นี่หลังองค์พระครับ เขียวมันมรกตเลยครับ ครับ ตัวองค์พระครับ นี่ครับ ที่รอบฐานนะครับ มันใกล้ผมซูมไม่ได้หมด นี่ครับ ข้างล่างก็จะเหมือนกันครับมี นี่ครับ ข้างล่างก็จะเหมือนกันครับมี เป็นตุ๊กตาอยู่นะครับ ผมไม่แน่ใจเขาไว้อะไรเพราะไม่ได้หาข้อมูล มาวัดนี้เลยครับอยู่ๆก็มาเลยนะครับ นี่ครับ นี่ของพระนะครับ